โอเคครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะน้องยาอ่ะน้องยาพูดถึงงานวันนี้ก่อนยังไงซิ
ได้ครับงานวันนี้นะครับผมก็คือเป็นงาน fansign ครับของลูกหมี-ซอนญ่าครับแล้วก็เป็นกิจกรรมครั้งแรกที่เปิดตัวของ Buddy Bestie และก็พรีเซนเตอร์ของ
อืม
Buddy Bestie ในครั้งนี้ครับผม
ทำไมเราถึงเลือกสัญญากับลูกหมีมาคะ
ครั้งนี้ที่เราตัดสินใจเป็นน้องคู่นี้เลยจริงๆ อย่างแรกๆเลยครับคือเราได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องลูกหมีและก็ซอนญ่ามาก่อน
อืม
แล้วเราก็มองว่า character ของตัวน้องนะครับมีความตอบโจทย์กับตัว branding ของ Buddy Bestie เราด้วยชื่อแฟนคลับก็มีความเป็นแบบ
อืม
อืม
แฟนดอมชื่อ Bestie ด้วย
อืม
รู้สึกว่าเออหลายๆอย่างมันลงตัวแล้วก็คิดว่าน้องลูกหมี-ซอนญ่าตอบโจทย์กับ Product ของ Buddy Bestie ครับผม
อืมอ่ะพูดถึง product บ้างว่าแบบยังไงกว่าจะได้ชิ้นนี้ออกมา
อ๋อจริงๆชิ้นนี้จริงๆผม develop อยู่ประมาณครึ่งปีเกือบประมาณ7เดือนได้อะครับผมมันก็เป็นคอลเลคชันแรกที่ชื่อว่า Lip Tint Shine นะครับผมเป็น Lip Tint ที่สามารถทาแก้มทาตาทาปากได้หลักๆตัวนี้คือจะมีความบางเบาแล้วก็stain ริมฝีปากแล้วก็ให้ปากเราดู gloss
อืม
แล้วก็ดูชุ่มชื้นด้วยครับผมมีด้วยกัน8สีครับสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง LINE Shopping แล้วก็ Shopee แล้วก็ TikTok ในอนาคตครับผม
มีสีอะไรบ้างบอกตอนหน่อยค่ะ
สีก็คือจริงๆจะมีชื่อสีแตกต่างกันเยอะมากๆจะแบบมีสีบลูเบอรี่มีสีแบบ Rare Apple อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเกิดโทนสีแบบเป็นภาษาไทยแล้วก็คือแบบมีโทนสีออกอมส้มอมแดงอมชมพูแล้วก็สีม่วงคือสีม่วงเนี่ยเป็นสีที่แบบบอกเลยว่าทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยมันทาได้เหรอแต่พอมาลงที่ปากแล้วอะครับคือมันดูแบบ fruity แล้วก็ดู fresh มากๆเลยครับอยากให้ทุกคนได้ลองกันครับผม
มันมีแบบส่วนผสมหลักอะไรที่มันแตกต่างจากแบรนด์อื่น
ต้องบอกเลยครับผมว่า Little Shine Buddy Bestie ครับผมเป็นสูตรวีแกนครับผมก็คือเหมาะกับทุกสภาพผิวคนที่แบบมีปัญหาแบบริมฝีปากที่แบบว่าเฮ้ยหนู sensitive ง่ายตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แล้วก็สามารถใช้ได้ครับผมเพราะเป็นวีแกน100%ครับ
อ่าเอามาทางลูกหมีกับสัญญาบ้างเป็นยังไงได้ลองใช้เราเป็นยังไงบ้างครับ
นี่เป็นแบบนี้ได้ทามาใช่
วันนี้
เป็นยังไงคะ
แล้ว
ชุ่มฉ่ำแล้วก็ปากจือแบบนี้เลย
เอาปากดูยังไงนะเมื่อกี้
ปากจืด
ปากจือแบบนี้เลยสีแบบว่าฉ่ำมากค่ะจริงๆหมีกับซอนญ่าวันนี้ใช้สีใกล้เคียงกัน
เออ
ใช
อันเดียวกันเลยเพ่ราะว่าไปขโมยซอนญ่ามาเมื่อกี้
ค่ะ
ไปขโมยวิธีไหนมา
ดึงจากกระเป๋าเลย
อ๋อ อาสัญญาเป็นยังไงบ้างพอทดลองใช้แล้ว
เออจริงๆฉันชอบทุกโทนสีเลยค่ะจริงๆวันที่ถ่าย KV ก็คือลองใช้เกือบทุกสีเลยผสมกันอะไรเงี้ยเนื้อดีมากค่ะ
อืม พอเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะมีทุกเฉดสี
ใช่มีทุกเฉดเลยวันนี้ก็ผสมมาสองสี
ใช่ค่ะ
เอาถ้าเราสมมติแบบว่า everyday look ของเราอะไรเงี้ยเราจะเลือกสีไหน
สีแมคคาเดเมียค่ะ
อืมเพราะว่า
มันเป็นโทนสีประมาณปากลูกหมีเลยค่ะ คือซาเป็นคนไม่ค่อยชอบทาลิปสีจัดมากแดงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือ
อืม
ของ Buddy Bestie ก็คือเป็นสีโทนที่แบบไม่ได้ฉูดฉาดมากอะไรเงี้ยเข้ากับทุกลุคแล้วก็มีสีบลูเบอรี่
อืม
ใช
เมื่อกี้ก็ลองทามาก็จะออกแบบหวานๆม่วงๆอะไรเงี้ยแต่แมคคาเดเมีย
่
อืม
จะแบบออกเป็นแบบ natural look ค่ะ
แล้ว นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้า everyday look ของเราเราจะเลือกสีไหน
หมีก็ให้เป็นบลูเบอรี่ละกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆอ่ะตอนที่เราเห็นอ่ะอุ๊ยแบบม่วงทายากหรือเปล่าแต่
ใช
อืม
่
จริงๆอ่ะคือม่วงทาง่ายแล้วก็ทำให้เป็นสาว cool tone ด้วยหมีรู้สึกว่าหมีชอบโทนนี้ในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อืมอ่ะให้คุณนนท์พูดบ้างว่าเป็นยังไงบ้างกับการได้ร่วมงานกับ
ยินดีมากครับ แล้วก็จริงๆชื่นชอบ เรียกว่า ship ก็ได้ปะ
เป็น shipper เหรอ
แบบน้อง ใช่น้องสองคนนี้มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็น้องสองคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้หญิงที่เป็นพรีเซนเตอร์ที่
อ่า
represent แบรนด์ Buddy Besties เป็นคู่แรกด้วยแล้วเราก็ดีใจมาก
อ่า
แล้วก็อย่างที่เฮียบอกเลยคือ character น้องตรงมากๆ คือเหมือนน้องลูกหมีก็คือเรามีลายเส้นเนาะความเป็นหมีของตัว character ของเราส่วนน้องซอนญ่าก็
อ่า
represent ความเป็นน้องกระต่าย
อ่าเรียกได้ว่ามันแบบว่าตรงแบบเป๊ะที่เราต้องการ
ใช่ ตรงเป๊ะมากที่เราตามหา
อ่าแล้วเป็นไงคะตอนช่วงที่ถ่ายทำในตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
หมายถึงตัว KV ใช่
KV ครั้งแรก
เควีใช่
ไหมสนุกมากครับ น่ารักมาก แล้วก็รูปจริง ๆ วันนี้คนที่มาในงาน แล้วก็ที่ได้ซื้อ photobook อะ
อืม
special มากพอรูปน่ารักมากคือแบบ
ใช่
มากๆจริง ๆ ใช่ครับแล้วคิดว่าน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นน้องที่ไหนมาก่อนใน photobook ของเราครับ กับแบรนด์ Buddy Besties แน่นอน
อืมอ่ะ
แล้วก็ในครั้งนี้ครับผมก็คือในเซ็ต photobook เนี่ยนอกเหนือจากว่าจะมีตัวทุกคนได้ lip tint shine เป็น box set แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ตัว photocard แล้วก็โปสการ์ดด้วยนะครับผมในวันที่น้องได้ถ่าย KV เนี่ยคือตัวนิวเยียร์อยู่ต่างประเทศ แล้วเราก็มีการมอนิเตอร์ผ่านทางตัวออนไลน์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาพน้องสวยมากๆเลย
อืม
จริงๆก็มีอีกลุคนึงแต่ว่าเรายังไม่ได้ launch มา
ใช
รอติดตามในอ่นาคตนะครับผม
เรียกว่าเร็วๆนี้จะได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะมาถึงเราตอนบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โหยสนุกมากเลยค่ะรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มันจะมีลุคหนึ่งที่เราแต่งตัวเป็นสีสัน
ใช
อืม่อืม
แบบเป็น American diner ซึ่งปกติเราไม่ได้
อืม
bestie
ใส่แบบนั้นเลยแล้วหมีก็พูดอยู่ว่าแบบเอออยากให้มัน
อืม
launch แล้วจะได้แบบใส่แล้วก็ทุกคนจะได้เห็นค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะเหมือนครั้งนั้นเป็นสำหรับใส่กางเกงเป็นแบบ
ค่ะ
อืม
เท่ๆ
เท่ๆหน่อยมีก็จะเป็นเดรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นานๆทีที่แบบเออเราจะได้สลับ
ได้สลับลุคกันบ้
ใช่สลับลุค
บ้าง
างอย่างเงี้ยเหรอก็เลยแบบรู้สึกประทับใจ
กัน
ใช่
อ่ะคุณนนท์อันนี้ photobook เรามีทั้งหมดกี่หน้าที่แฟนๆจะได้รับไป
photobook เรามี60-70หน้าได้เลยครับ คือค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มี2เวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชัน cute กับเวอร์ชัน
มีเวอร์ชัน Love Station กับตัวเวอร์ชันตัว
เทรน
Bestie เวอร์ชันครับผม
ใช่ครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นย้อนยุคหน่อยๆ
ใช่ครับ
ของผมกับเวอร์ชันที่น่ารักนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่ครับ
ตอนที่เราเลือกรูปเราเลือกยากไหมคะคิดว่าน่าจะถ่ายทำแบบจำนวน
นี่ครับคนเลือกรูปอยู่คน
โห
เยอะมาก
นี้ครับ
ใช่
คือตอนที่นิวเยียร์เลือกรูปอะครับคือ
มันประมาณกี่รูปตอนที่ถ่ายไป
โอ้โห
โหมันเยอะมากๆครับแล้วเยคัดมาประมาณ100กว่ารูป เพราะว่าเยคัดมาเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนเยก็ส่งให้ทางทีมของทางเชนเลือกว่าแบบภาพไหนผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยเหมือนโดน reject มาน้อยมากๆหรือแทบจะไม่โดน reject เลยเพราะว่าทุกรูปคือใช้ได้เกือบหมดเพราะว่าเยรู้สึกว่าจริงๆส่วนตัวเยคอนเซปต์ของตัวแบรนด์
อืม
Buddy Bestie เองอะครับคือเรามีทางทีมในการคิดตัวคอนเซปต์ว่าอยากจะให้น้องทั้งสองคนไม่เคยถ่าย Product หรือว่าไม่เคยถ่ายแบบสไตล์นี้มาก่อนอยากให้แฟนคลับได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งหรืออีกสไตล์หนึ่งที่น้องสองคนได้
อืม อืม
represent ออกมาแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ออกมารู้สึกว่าเอ้ยเยชอบมากๆแล้วก็สวยแล้วก็ตอบโจทย์กับตัว Buddy Bestie มากๆเลยครับ
อ่า เอาสุดท้ายให้น้องๆฝากผลิตภัณฑ์หน่อยสิ
ค่ะอ่ะ
ได้ค่ะก็รู้สึกว่า Buddy Bestie เนี่ยเหมาะกับสาวๆที่ชอบลุค natural จริงๆแต่งหน้าจัดก็ทาได้เหมือนกันเพราะว่าแอบทาแก้มได้ด้วยตัว Product อันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะทาแล้วปากไม่แห้งแล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ
อืม โอเคจ้ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลายเฉดสีมากๆเลยจริงๆสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นผิวสีไหนก็สามารถใช้ได้ด้วยสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะ
ใช่
อ่าให้เรียกฝากช่องทางการ ซื้อสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ได้ครับผมในฐานะเป็น CEO ของแบรนด์ Buddy Bestie เองนะครับผมสำหรับทุกคนที่เกิดสนใจของตัว Buddy Bestie เองนะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถติดตามผ่านทาง Instagram Buddy Bestie Official นะครับผมแล้วก็Twitter นะครับ X Buddy Bestie นะครับผมแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Line Shopping หรือว่า Line Official Buddy Bestie เช่นเดียวกันครับผม
แล้วเรามีออฟไลน์ด้วยนะหน้าร้านคาร์ซีทุกสาขา
ใช่ครับแล้วก็มีออฟไลน์ใช่ครับผมเคาน์เตอร์ซีทุกสาขาเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.